กว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มนุษย์ไม่ต้องกังวลเรื่องการผลิตอาหาร เทคโนโลยีทางการเกษตรช่วยให้ประชากรโลกมีอาหารกินอย่างเพียงพอ แต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ยาวนานนัก เมื่อมีการคาดการณ์ว่าหากอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น ฤดูร้อนจะยาวนาน ฤดูกาลจะเปลี่ยนแปลง โรคและแมลงศัตรูพืชจะมากขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรลดลง และนั่นก็หมายถึงอาหารบนโลกอาจไม่เพียงพอสำหรับมนุษย์ การเกษตรมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ซับซ้อน เพราะมันเป็นทั้งโจทก์และจำเลย ฐานะจำเลยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะการเกษตรเกี่ยวข้องกับการผลิตอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ยิ่งประชากรเพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้ภาคการเกษตรมีส่วนปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุให้โลกร้อนเร็วขึ้น ภาคการเกษตรปลดปล่อยทั้งก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซมีเทน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยทั่วไปก๊าซไนตรัสออกไซด์จะเกิดจากกระบวนการธรรมชาติในดิน แต่การใช้สารเคมีทางการเกษตรก็ช่วยเพิ่มก๊าซชนิดนี้ด้วย ก๊าซมีเทนเกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ตามธรรมชาติของแบคทีเรียบางชนิด เกิดขึ้นทั้งจากในนาข้าวที่มีน้ำขัง และจากการปลดปล่อยของเสียจากสัตว์ในคอกปศุสัตว์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นตามกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช แต่เมื่อต้องขยายพื้นที่เพาะปลูก การเผาป่า ถางพื้นที่ และไถพรวนเพื่อเปิดหน้าดิน ก็ทำให้การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น ไม่ว่าก๊าซเรือนกระจกจะเกิดจากกระบวนการตามธรรมชาติ หรือเกิดจากกระบวนการที่มนุษย์ต้องเร่งผลิตสินค้าเกษตรให้เพียงพอต่อความต้องการ ก็ล้วนทำให้ภาคเกษตรมีส่วนปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึงร้อยละสิบสองของปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งโลก ในขณะเดียวกัน ภาคการเกษตรก็เป็นโจทย์ที่ต้องรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยตรง ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อพื้นที่เกษตรกรรม จะมีความแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค ฤดูการเพาะปลูกมีการเปลี่ยนแปลง ฤดูหนาวสั้นลง ฤดูร้อนยาวนานขึ้น และนั่นอาจเป็นสาเหตุทำให้พื้นที่เพาะปลูกหลายแห่งกลายเป็นทะเลทราย แต่ไม่ว่าอย่างไร การคาดการณ์ถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีต่อภาคเกษตรก็ยังไม่มีความแน่นอน แต่สิ่งที่เป็นผลพวงตามมาก็คือ มันส่งผลกระทบต่อการผลิตอาหาร
สนับสนุนโดย Canon ปตทพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน เอโก้ต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว
ประชากรที่อยู่ในเมืองอาจไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความเสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหาร พวกเขายังเข้าถึงอาหารได้ง่าย เพียงแต่อาจมีคำถามเกิดขึ้นเล็กน้อย เมื่อต้องจ่ายค่าอาหาร ราคาสินค้าเกษตรหรืออาหารที่แพงขึ้น อาจขึ้นอยู่กับกลไกของตลาด แต่หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อาหารแพงขึ้น นั่นเป็นเพราะผลผลิตทางการเกษตรลดลง แม้ว่าราคาสินค้าเกษตรที่สูงขึ้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเกษตรกร แต่ในทางกลับกัน พืชผลก็ไม่ได้ให้ผลเพียงพอต่อความต้องการของตลาด ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่เพาะปลูกมาก และเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ น้ำเป็นปัจจัยหลักของการผลิต และมันก็ได้รับผลกระทบที่ชัดเจน ในประเทศไทยต้องพบกับวิกฤตน้ำมาหลายปี แม้แต่ในพื้นที่ชลประทานก็ยังประสบภัยแล้งอย่างหนัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขื่อนหลายแห่งไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เพียงพอ ภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ทำให้อ่างเก็บน้ำและเขื่อนหลายแห่งขาดแคลนน้ำสำรอง กรมชลประทานไม่สามารถแจกจ่ายน้ำให้เกษตรกรได้ และรัฐบาลก็ได้ประกาศให้ชาวนาเลื่อนการทำนาออกไป เลยฤดูเพาะปลูกมานานนับเดือน ชาวนายังต้องปล่อยให้นาแห้งแล้งอยู่อย่างนั้น
จะมีน้ำมาตามคลองเล็กๆเนี่ยมาจากคลองใหญ่แล้วก็มาคลองเล็กๆจะมาตลอดไม่ไม่ต้องรอฝนปีหนึ่งเขาจะทำตั้งสามเที่ยวเขามีน้ำตลอด มีปีนี้เนี่ยเพิ่งเกี่ยวเมื่อนาปีไปเที่ยวเดียวแล้วเที่ยวนี้ก็ทำไม่ได้เลย
ภาวะภัยแล้งทำให้ชาวนาในเขตพื้นที่ชลประทานต้องลงทุนขุดเจาะน้ำบาดาลเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวในระหว่างที่ฝนทิ้งช่วง บางรายต้องซื้อน้ำมาหล่อเลี้ยงข้าวในนา
ก่อนที่จะแล้งเนี่ยนะเป็นน้ำธรรมชาติแล้วเราก็มาสูบใส่นาตอนนี้มันแล้งมากน้ำมันแห้งลงแห้งลงเราก็ต้องซื้อน้ำเขา พี่อบตเขาก็สูบส่งคลองจากคลองใหญ่มาให้เรามาอย่างเงี้ยแล้วเราก็สูบขึ้นนาก็คือซื้อเป็นชั่วโมงชั่วโมงละร้อยห้าสิบ
พวกเขายอมลงทุนเพิ่ม เพราะอย่างน้อยอาจมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งดีกว่าการปล่อยให้ข้าวตาย โดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่ได้มีความรู้เรื่องภาวะโลกร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตามหลักวิทยาศาสตร์มากนัก แต่สิ่งที่พวกเขาสังเกตได้คือ ความแปรปรวนของอากาศในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมา ฝนไม่มายามที่ต้องการ และในยามที่ไม่ต้องการ ฝนกลับตกลงมามากเกินไป จนสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตมหาศาล
สนับสนุนโดย Canon เอโกต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว
ต่อไปนี้เป็นการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ภาคเหนือมีฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่ บางแห่งอาจมีลูกเห็บตก และมีน้ำป่าไหลหลาก
จริงอยู่ ที่ทุกวันนี้เทคโนโลยีการพยากรณ์อากาศมีความแม่นยำ
ขอให้ชาวบ้านในพื้นที่ระมัดระวัง ส่วนพื้นที่อื่นๆ มีฝนตกกระจายในพื้นที่ร้อยละเจ็ดสิบ
แต่สำหรับการรายงานสภาพอากาศในแต่ละวันอาจใช้ไม่ได้กับทุกพื้นที่
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ทางการเกษตรหลายแห่งประสบกับภัยแล้ง
คือถ้าเกิดเรามองอากาศเราอาจจะมองเห็นจังหวัดยโสธรเนี่ยตรงไหนๆก็เหมือนกันนะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับถ้าเผื่อเราดูลงไปในรายละเอียดเนี่ยนะครับลักษณะอากาศเอาแค่เรื่องฝนเนี่ย ฝนตกเนี่ยนะครับ แปลงนานี้อาจจะตก แต่ว่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งนู้นไม่ตกเลยเพราะฉะนั้นมันมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นภูมิอากาศระดับท้องถิ่นหรือที่ว่า microclimate เนี่ยอยู่เยอะมากเราต้องเข้าใจเรื่องโครงสร้างของสิ่งที่เราเรียกว่า microclimate เหล่านี้ให้ดีเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ตรงนี้มันก็ต้องมีสถานีกระจายอยู่จำนวนมาก
แต่ในความเป็นจริงในประเทศไทยยังไม่มีสถานีตรวจวัดอากาศกระจายในพื้นที่ระดับชุมชน
ต่อไปเป็นการรายงานสภาพภูมิอากาศ ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่ บางแห่งอาจมีลูกเห็บตกและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนพื้นที่อื่นๆของภาคเหนือมีฝนตกกระจายในพื้นที่ร้อยละเจ็ดสิบ
มนูญภูผาเป็นเกษตรกรรายย่อยในจังหวัดยโสธร
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฤดูร้อนพัดจากตอนใต้ของประเทศจีน
ตอนนี้เขาเริ่มจดบันทึกสภาพอากาศจากการสังเกต
ทำให้หลายพื้นที่ต้องประสบกับภัยแล้งขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูการเพาะปลูก
หลังจากที่พบว่า ในช่วง สองสามปีที่ผ่านมา
ชาวบ้านหลายแห่งเร่งกักเก็บน้ำเพื่อทำการเกษตร
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป
ภาคใต้มีหมอกปกคลุมในตอนเช้า ผู้ใช้รถในการสัญจรควรระมัดระวัง ทะเลมีคลื่นสูง สี่ถึงห้า เมตร
เพราะพื้นที่เกษตรกรรมส่วนใหญ่ในจังหวัดยโสธรยังไม่มีระบบชลประทาน พื้นที่ของมนูญปลูกข้าวได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น ฝนจึงเป็นเพียงความหวังเดียวของเขา
เพราะว่าเราอยู่อยู่นอกเขตชลประทาน เราไม่มีชลประทานอยู่อยู่ในบริเวณ แถวนี้เลยครับมันรอฝนอย่างเดียว มันก็จะมีความหวัง อยู่กับฟ้ากับฝน ทิศทางของลมปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนี่ทางตะวันตกเฉียงใต้มรสุมนี่จะไม่มีจะมาทางตะวันออกเฉียงเหนือมากกว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะต้องลมพัด เดือนเมษายนนี่ลมจะพัดขึ้นมาจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ มีอากาศร้อนอบอ้าวมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีฝน จะหยุดไปสักพักหนึ่งก็มีฝน ถ้าฝนตกแล้วก็จะลมมาอีก ลมมาอีกสักพักหนึ่งก็จะมีฝนอย่างเงี้ยสลับกันแต่ก่อนนะ แล้วก็ฝนนี่มันจะหนักมันไม่เหมือนทุกวันนี้ตกหนักด้วย
ทุกปีมนูญจะเริ่มหว่านกล้าข้าวในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฤดูฝนจะมาช้ากว่าทุกปี ถึงจะมีการประกาศเลื่อนการทำนาออกไปแต่มนูญก็ตัดสินใจเสี่ยงหว่านกล้าในช่วงเวลาเดิม
เพราะว่าข้าวนาปีจะต้องปลูก เริ่มต้นจากพฤษภามิถุนานี่จะดีที่สุด ถ้าไปเริ่มต้นตามฝนไปนี่ มันจะให้ผลผลิตต่ำ เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้ได้แตกกอถ้าเราปลูกเดือนพฤษภามิถุนานี่ข้าวก็แตกกอเยอะกว่าก็ทำให้เราไม่เสียผลผลิตผลผลิตเราก็ไม่ลดลงแต่ถ้าเรา ไปทำตามระบบ ฝนฝนมาช้าเราก็ทำช้าตามนี่ผมคิดว่ามันทำให้ผลผลิต นาปีลดลงครับไม่ไม่ได้เต็มที่ ผมก็เลยเสี่ยงแบบที่ผมทำปีที่แล้วถ้าถึงเวลาก็ต้องทำ ไม่มีฝนก็ต้อง ต้องทำอย่างนี้
สายพันธุ์ข้าวที่มีอยู่เป็นโจทย์บังคับให้มนูนตัดสินใจปลูกข้าวในเดือนพฤษภาคมแม้ว่าฝนจะยังไม่มีทีท่าจะตก สภาพอากาศที่แปรปรวนเป็นเพราะโลกร้อนขึ้นหรือเปล่า
ความแปรปรวนของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระดับฤดูกาลนะครับที่เปลี่ยนมาเนี่ยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากปรากฏการณ์นี้เอลนีโญลานิญาเนี่ยนะในบรรดาปัจจัยทางภูมิอากาศนะถือว่าง่ายที่สุด ที่จะคาดการณ์แล้วนะครับเราเราพยากรณ์ล่วงหน้าได้อย่างน้อยๆประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนเนี่ยนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าอากาศที่แปรปรวนในปัจจุบันเกิดขึ้นจากอะไร แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งสำคัญก็คือเกษตรกรจะรับมือกับความแปรปรวนของอากาศนี้ได้หรือไม่
ส่วนหนึ่งที่ว่าการที่เราไม่สามารถรับมือกับภูมิอากาศปัจจุบันให้ได้ดีก็คือว่าการวางแผนการผลิตเนี่ย นะครับที่ผ่านมา มันขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับความรู้เนี่ยมีอยู่ในระดับแถวบ้านอยู่แล้วปัญหาของเรานี่ไม่ใช่เรื่องของการขาดความรู้แต่มันขาดการจัดการความรู้ครับมันขาดการเอานำมาความรู้อันนี้เนี่ยเอาไปเชื่อมโยงกับปัจจัยที่มันเป็นกายภาพจริงๆมันมีความสัมพันธ์กันผมเชื่อว่ามันมี
การเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในภาคการเกษตรอาจดูซับซ้อนเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความสัมพันธ์กับลมฝนอุณหภูมิความชื้นซึ่งทั้งหมดคือปัจจัยสำคัญในการผลิตพืช การปรับตัวเพื่อหาวิธีการรับมือกับการแปรปรวนของสภาพอากาศที่ไม่มีสูตรสำเร็จจึงอาจทำให้เกษตรกรหลายรายถอดใจแต่ปัญหาในการผลิตทั้งหมดจัดการได้การจัดการที่เหมาะสมจะเป็นหนทางเดียวที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหาร เกษตรกรจึงจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างถูกต้อง เพื่อลดความเสี่ยงในการผลิตบนความแปรปรวนของสภาพอากาศในปัจจุบันให้ได้